สำบายดีพ่อแม่พี่น้อง อ่ะ เก็บใส่ถุงยางนี่ ของไปหาบรรดาหัวคำเอาตัวหน่อยนะใส่เคยเบิ่งจับ
สวัสดีพี่น้อง
ใช่ไหม มาม่าก่อน โอ้ยเนี่ยออกมาเลย ขนม สบู่ยาสีฟัน อืมอืม ยาสระผม ขนม มาม่าอีกขนม ล้างเอาไว้ เฮากำลังสิเอาตู้เย็น พี่น้องเอ้ย ส่งทอดมรดกของเฮา เนาะ มรดกสิ้นนี่นะ
เออโอ้ย บ่ได้ได้เหรอ
กินเตะ
หึ
เตะกระเทย
เออ
น้องเตะกระเทย เฮาสิส่งต่อมรดกสิ้นนี่เนาะ
เบิ่ง
ไปให้
มานี่มา
ผู้ที่เพิ่นบ่มีหั่นล่ะเดี๋ยวจังหาเบิ่งรอลุ้นกันว่าเฮาสิเอาไปให้ไผ
มาเลยมาไว้
เออควร
มึงสิอยู่จามทางนอกนี่สิ
จากข้างนอกลุง
เอออยู่จามโลด
แต่มันบ่มีปัญหาดอกมันเบามัน แต่ว่าจับข้างนอก เจ้าเข้าไปในรถ เข้าไปในรถเจ้า
หาเบิ่งนำกันพี่น้อง ว่าเฮาสิเอาไปให้ไผ บ่บ่ต้องไปลูก โอ้ย
บ่ไปนะอยากไปไปน้ำไปน้ำ
สวัสดีพี่น้อง
เนาะพี่น้องเนาะ
สวัสดีพี่น้อง
และพัดลมนะเออพัดลม
อ่า
เป็นบ้าแฮง และตู้เย็นน่ะเนาะเฮาน่ะสิมอบเอามรดกของเฮา เป็นตู้เย็นนี่เฮาไปเกี่ยวเขา รับจ้าง อยู่แถวอำเภอตะการพืชผลอำเภอนาตาล
วันละ
เป็นผ่อนวะ
อย่างแรกก็เป็นผลเนาะ
ไปเกี่ยวกับน้องสลาเลย
ต่อมากับเป็นวัน
อืม ไปเกี่ยวกับน้องสลา เกี่ยวปงน้ำกันผ่อนกันมันน่ะยังบ่บ่
ยังบ่
บ่ซ้ำเขา
ยังบ่สามครั้งว่า
ย้อนว่าเฮาน่ะสื่อสัตว์โพด
กรรมก็เป็นกรรมพี่น้อง
กรรมก็เป็นกรรมผ่อนก็เป็นผ่อนกันนับ
อืม
พวกได้คนเขาขี่โลภแล้วเขาก็ เขาก็ไล่เพิ่มเอานับเพิ่ม
เขา บ่เขาก็สิได้พรอันนี้อยู่แต่ว่าเขากรรมน้อยเขาเห็นกรรมน้อยเอานะ
บางคนก็นับเพิ่มเอา
เอาก็กรรมให้เป็นกรรมอันนี้
แท้ได้คนน้อยๆหนึ่งเกี่ยวเขาอย่างกระห้อยไตมึงคือมันได้หลายกว่ากูว่ะ
ไม่ว่า
ไปเกี่ยวกูได้อยู่บ้านยังเกาะ บ้านไผ่
มันไผ่
อภัย
อ่าตำบลอิหยังบ่ฮู้ อันอยู่อำเภอตะการพืชผล จังหวัดอุบลราชธานี
แต่แกเพิ่นพอในยอมบ่ได้
ได้มาแล้วก็มาซื้อตู้เย็น
เงือบขึ้นอีกเนี่ย
หน่วยนี่นะ
หันไปหา
อืม ได้มาก็มาซื้อตู้เย็น โอ้ยคนเบิ่งเงียงเมื่อไหร่มึงเออ
อืม หรือว่า อ้าว
ซื้อตู้เย็นหน่วยนี่แหละก็ให้พ่อไปหาบเอาอยู่ปากซองบนเขาไปเดินตลาดบ่อยๆอะไรบนเขาไปซื้อตู้เย็นนี่แหละ
อืม
ไปซื้อเอาละให้ พ่อขับรถไทยไปหาบเอาแล้วก็เอาตู้เย็นมาเลย สิบบ่แม่นฮอดสิบปีแหละบ่ตู้เย็นตัวนี้นะ
แต่อยู่บ้าน
นี่คือเก่าอ่ะ
แต่สองพัน
สิบเลยแหละฮอดเลยแหละสิบ
สองพันแปดมาซื้อ
อืม ฮอดแล้วสิบนั่น ก็ด้วยเหือด้วยแห้งเฮาไปตากแดดตากหน้าเนาะ ก็เฮาอยากมอบตัวนี้ก็เอื้อยเพิ่นทางสวิตเซอร์แลนด์นะ เราให้เฮาตัวใหม่แต่ตัวเก่าเนี่ยเฮาก็สิให้คนที่เขา บ่มีหั่นแหละที่เขาลำบากกว่าเฮาหั่นแหละ ลำบากบ่คนที่สิเอาเฮาสิเอาไปให้นี่คือผู้ชายพี่น้องเอ้ย เนาะผู้ชายแหละบัดนี้ อัน ชีวิตของเธอน่ะก็บ่ได้หรูหราดอก ก็หนักเติบอยู่ เมียป้า อืม
อืม
เมียป้าไปเอาผัวใหม่ เหตุเฮือนไว้ก็เฮาบ่ได้อยู่นำกัน พอป้าไปแล้วเธอกับ ป้าเฮือนไว้ให้ลูกเธอก็ได้ ถูกยากอยู่ในเฮือนครัวเดี๋ยวนี้นะบ่
อืม
เอออยู่ในเฮือนครัว
นี่คือลง
อืม
ลงที่ไหน เอ้ามันลงไปได้อยู่นี่
เฮ้ย บ่ได้บ่ได้บ่ลงบ่ลง
บ่แล้วบ่ได้พี่น้อง
ฮะ
บ่ได้
อืมไต่กลัวกลัวมันเป็นหยัง
อืม บ่ได้
ได้อยู่ดอก <coughs> บ่กล้าได้กลัวนะ
ตู้เย็นบ่วะ
ตู้เย็น เออได้เนาะ
เป็นหยัง
เอาไปบ่
ของเขาเจ้าเที่ยวอยู่กูก็เห็นอยู่เนาะ
ได้อยู่ ทางเพียบพี่น้องทางเก่าเนาะ
แลน <coughs> เมียก็ไปกรุงเทพแล้วก็ผัวปลา
หันไปพุ่นเออ
เออเอาผัวปลาเลยกะเดี๋ยวนี้ก็เอาเมียใหม่ อืม
เรื่องเงียบ
เมียใหม่ละกา ตอนนี้ก็บ่มีเฮือนอยู่ห้องนอนอยู่ในครัวหั่นวะเดี๋ยวนี้ตู้เย็นก็บ่มี แล้วเฮาว่าสิเอาไปให้เฮาสิเอาไปให้นี่ แล้วสิมีเงินซื้อแล้วว่าซั่นเอา เพิ่นว่าได้สิมีเงินซื้อเฮา ก็เลยว่าสิเอาไปให้ อืมหลายผู้หลายคนก็เม่นคอมเมนต์เข้ามาว่าให้เบาลาวพาพื้นแล้วบ่มีตู้เย็น บ่อ้ายหั่นน่ะพอดีมีผู้ใหญ่ใจดีสิซื้อให้อยู่ หรือจังได๋กับบ่ฮู้นำเธอ หรือเธอสิซื้อเองบ่หรือจังไดบ่จัก <coughs> เออมีผู้หนึ่งว่าให้ ให้สาวอันซีหมายถึงสาวโพสีอะไรบางทรง อืม มาทันว่าดอกตัวนี้นะ เนาะ พี่น้องก็จริงแต่ว่าพี่น้องพอนะมีแต่ผู้รวยๆโพสีนั่น มีแต่ระดับมหาเศรษฐี
แม่
พี่น้องเขาบ่อยากเบิ่งการกระสร้างของเขาแหละไหนเอา เออก็ตามนั่น แล้วเฮาสิเอาไปให้ผู้นี้ มีผู้หนึ่งมาว่าให้ซะจอยนั่นซะจอยมันถ้ามีตู้เย็นหันหน้าไปหามึงหันกล่องไปหามึง
มีอยู่เลย
มีราคามีแล้ว
เอามึงมีอะไรบ่เฮ้ย
แมน
เอา
เออ
ก็ว่ามึงบ่ทันมี
มีแล้ว
แล้วเฮาสิเอาตัวนี้ไปให้ผู้นี้เดี๋ยวนี้นะ
แมน
เนาะ
นะครับผมมีคือกัน
เออของที่จับเมื่อกี้น่ะสิเอาไปให้อัน ของป้าทางพัทยาของผู้ได้ร้ายค่าป้า เป็นฝากมาเนี่ยแบ่งกันกับเบามี แต่เบามีมันก็ใส่อยู่พุ่นแต่ว่าเขาแบ่งมาให้พวกน้องๆนี่พี่ เจ กากีคือสิบใส่ดอกแบบนี้นะ กาสีให้พวกน้อง พวกน้องๆอยู่ในหน้าค่ะล่ะ อันน้ำซาคอนมาสื่อปากซองมาสื่อหกขวด
น้ำน้ำขบขึ้นน้ำ
ตามไปเบิ่งน้ำการพี่น้องเอ้ยว่าเฮาสิให้ผู้ใด
แม่ตามชม
เนาะ
รอรุ่นรอรุ่น
กันพี่น้อง รอลุ้น
รอรุ่น
รอลุ้นพี่น้อง
ชีวิตเขาหนา กนะเติบอยู่ เมียนี้เออเมียไปกรุงเทพแล้วก็ไปเอาผัวป้า เมียป้าว่าซั่นซะ อืม ไปนะแม่จ่อยพอสักก่อนเฮ้ย
ตัดก่อน
พอคลิปพักผ่อนกันพี่น้อง
อืมพักผ่อนก่อนพี่น้องสัน
แล้วคลิปหน้าพี่น้องบ๊ายบาย
เยอะ
อืม
จะได้ไหม
นั่นแหละ
นี่
อืม
อ่า
เขาคิดว่าเอาตู้เย็นมาให้บ่
อ่า
เออมีก็ยังมีบางคนอยู่บอกว่า
เราชอบ บ่มีบ่
เอาให้เจดำมาสั่นว่าเฮ้อ จะเอาให้หัวมันยังตู้เย็นมันก็มีอยู่ในบ้านมันเป็นไหวตายยังอยู่ในบ้าน
ตู้เย็นเพิ่นก็มีพี่น้อง
มันคือบอกออกไปอยู่หน้าหน้าก็มีไฟอยู่
มาผัดแก่เสื้อทางนี้ก็คือ
มีดิซ่อนะ
พายเจดำ
เสื้อมันขาวมันเลยถูไว้
พายเจดำ
มันคือ
จอยเอาของลงเฮ้ย นั่นนะ น้ำนะ อะไร ไม่ใช่เออ มาพี่ เฮ็ดยานะนะ
ซื้อไปเครื่องชื่อปลาเผา
เฮ้ยมาพี่เออ โอ๊ยบ่อยากหายเด้ ในใส่แหละอีนาคนะ บ่ให้น้องทำกินดอก โอ้ย ขนมของฝากจากพัทยา
จาก
โอ๊ยบ่ให้กินเด้อ น้ำสาครมาซื้อมันปักสอง
ไปกินปลาเผาด้วยกันจังเมื่อ
โอ้พอมาปักช่องมาเนี่ย
เฮ็ดกินหยัง
สิเอาตู้เย็นไปให้เขาเจ้า
ขายขาย
เฮ้ยยังเจ๊
ให้ญาติพี่น้องอ้าตัวต่างฮะนะจ่อยมึงเบิ่งต่างแม่มึงดู
อ๋อสบายนะ
อืม
สวัสดีค่ะ
โอ้ เฮ็ดหยังนั่นนะเฮ็ดหยัง
ตำน้ำจิ้ม
เออ
ปลาเผาให้เด็กน้อยกิน
ลองทำ
น้องท
อุ้ยจ่ายเพิ่นนะแม่
สบายดีพี่น้อง
ขอบคุณคุณยายนะแม่ลูกขนมนะ
คุณเพิ่นนะ
พี่น้องคุณยายสิฝากมาให้กินอีกนะฮะ
สาม
ขอบคุณด้วยลูก
สาวไว้หนองวัน
ใจคุณยายคุณป้าหลายๆขอบใจลูก
ขอบคุณเด้อคุณยาย <laughs> ยอมแสบ
บุญใส่ก็วันเสาร์นะบุญใส่ก็
บุญจารย์ไม่ใช่
บุญอาจารย์
สภามวลนะ
ชวนไปอยู่ นางน่ะชวนไปเพิ่นมาเด็ก
ขนมกับ อะไรแบ่งกัน
เขียนใหญ่ป้ายกลางคืนน่ะ
กินโลดพากันกิน
ใหญ่ป้าย
แต่มา
ปะไปต่อซะเลย
ไม่ใช่
ใส่อ้อยนะ อ้อยอ้อยอ้อย เจ๊มาถากินปลาเผาน้ำกันก่อนสัน คือสิบได้กินดอกเผื่อเฮาสิไปมันก็ไกลเติบ จ้า แต่เก่ามาแลนมาใส่รถบ่เห็นเลยโอ้ย เออ ตู้ซักผ้านะมันซื้อมาไว้ ไปก่อนเด้อ ไปก่อน มันเป็นยางผ่ามันขาด ใส่หลายปีเลยมันเป็นมืออ่า มือหนึ่งเฮาแต่สิเป็นมือสองเขาเจ้าแต่กะอืม <laughs> เออมือมือสองเฮาแต่สิเป็นมือหนึ่งเขาเจ้า
นี่ก็รู้เลยพี่น้องเอ้ย มันยังใจดีอยู่
เออ
ยังใส่ดีอยู่
ชาผ้ามวนชาผ้ามวนชวนคุณใหญ่ไปกลางเว้นอืม
อืมไปไปต่อ ทางรายการจักหน่อยพี่น้องเอ้ยของของสักจ่อย จากข้าว
สวัสดีพี่น้อง
อืม
คลิปใหม่อยู่ว่าจอย
แม่
คลิปการต่อการ
ก็
นับอย่างเนาะ
เดินทางไปแล้ว
มึงเคยมาอยู่เคยสิ
ยังไม่เคยมาเลยเส้นนี้
อืม
เหาะบ้านบ้านยังก็
บ้านอันนี้
นาวาบ่ พอผิดเดียวพี่น้อง
อ่าพี่น้องที่บอกว่า
ทำบ้านเนี่ย
ยังก่อให้ผู้นั้นให้ผู้นี้เนี่ยเขามีตู้เย็นกันเบิดแหละพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเขาไว้อยู่บ้าน
แม่
เขาบ่ยอมออกไปนา อืม ซะจ่อยก็มีแล้ว
มีราคา
อืม
ของกินสิบดาวหรอก
อ่าจบ
อ่า
อืม
หากินพุทธเนาะ
เห็นหนามเนี่ยเฮ้ยกล้องนะ
ได้เห็น
อืม เราจะไม่ซะจ่อย
ฮะ
โอเคปะคะ
โอเคค่ะ
เอาสิทางไปบ้านได้สัตว์อ่ะ
จากเออจาก
หึ
หน้าหมดจาก
มือวิ่งที่
นี่นั่น
นั่นเขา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 ไปวงดนตรี
หน้าหุ่น ประมาณ
วงดนตรีน้องน้ำมนต์อยู่นี่
เสื้อ
เออ
น้ำมนต์เอียง
คำหุงว่ะ
เส้นทางของวงดนตรีสื่อดิ
แม่นั่นแหละ
อืมบ้านพัฒนา บ้านอะไรบ้านน้องวัด
น้องวัด
เออ
เบ้ยเนาะแม่นแหละโอ้ลงตัว
เออเส้นตรงตัวนี้นะไปน้องวัดเนาะ
แม่
ที่ตอนนั้นเด้ไปกับพ่อ
พี่น้อง
เอออันนี้มันว่าอะไร ก็อยู่ในวงนี้เนี่ยเนาะ
อืม ดนตรี มวยซ่ากับกินซีไปหน่อยถ้าภาพหมดแล้วเจอกัน
นางบอกว่าวันเสาร์นางสิไปกินซีน
สองสาว
สองสาวพามวนหนักแล้ว
ช่องซาภาพหมดค่าหนักกันเลยพี่น้อง
เอา
เรียบร้อย
อืม
ไปกินกลางเว้นนะพี่น้อง
มันขึ้นเลย
อืม
ก็คือกับป้าหยองเออจะมีหมูพาไป
นางบอกว่านางยามกลางคืนนางก็สิไปเมา
แม่น ถ้าถ้าตู้บ่เป็นน้ำบ่ยอมมาป้าลูกค้าคือคือว่านะ
พี่ไทย มันอยากเลยโคง พี่จ่อยว่าหันไปทางไหน
อ่า
คุณเฮ้ยตั้งเอิง
นี่เป็ดอย่างหัว
เออกดอ่านแล้วเออเปิด
พี่น้อง
เออ
เจอกระสอบจ่อยเป็นตากล้อง
เปิดมาเถอะบ่เห็นโหลดสับตอน
ใจเติบพี่น้องเอ้ย
การเติมแล้วประมาณสี่ชั่วโมงเลยนะ
สี่ชั่วโมง
เอาหันหนามึงพามึงดีกว่ามะ
นะ
ก็ก่อนเก่านะทั้งเทิง
หมดเก้าหมดเก้า
นี่
เออ
เอออ่า
ประมาณสี่ชั่วโมงเลยพี่น้อง
ใจเติบกะมาพี่น้อง ไม่ว่า ความซื้อคือการไห้อะเนาะ เอ่ออีกผู้หนึ่งไห้เข้ามา เท่ากับไห้ผู้หนึ่งต่อจริงนะ มันกะ โอ้ขีดสมัครเป็นบุญนะ
เออ
อืม ไม่ได้สั่งภาพได้นี่ มันมีแนวว่าที่จอย
นั่นสิว่าพี่น้อง
ว่าวันตี เราซื้อฟังแน่
เราสู่พังพี่น้อง
เอาสุภาพเลย
ตอนนั้นนั่น นั่นสิว่า
นางบอกว่านั่งมันจ้างแน่สิว่าว
แม่
อืม มึงมาต้องว่าวแล้วกูเมื่อย กูเมื่อยเป็นล่ามให้มึง
แม่แต่หัวพี่น้องเอ้ย
อืม
ได้เจอกู
นางบอกว่าได้แต่หัว
แม่
อืมนางว่าแมน
ผู้ได้คลิปหน้า
ได้เลย
คลิปหน้าเจอกันพี่น้อง
<laughs> อ่ะพูดไว้สนะ
คลิปหน้าพอกัน
อืม
คลิปหน้าบ๊ายบาย
อืม มาห่อเลยพี่น้องเอ้ย เพื่อนก็ตั้งเทเลอร์อยู่กับฮะแหละ จักอยู่กันอย่างไรวะ
ใช้มัน
อันนี้
มาพี่
เล่ให้ลูกนะมายอ
โอ้มา
จอยแนมมาเฮ้ย แนมกล่องผม
ห้าสี่สองสาม เรียบร้อย
หารอเบิ่งพี่น้องว่าเขาเอามาให้ไผ
บอกอะซีนห้องห้องลูกมาแม่ไปยืนเชยอยู่
ทำไมตาย
ฮะ
รักใจ เออดีกว่า มาโยกอะไรไหมเฮ้ย มาโยกอะไรไหม
สะเลยพี่น้อง เอามาให้อัน กูน่ะ เพิ่นก็เอาเมียใหม่แล้วซุมื้อนี้นะเมียใหม่ก็ถือผ้าทองบางใหญ่สิได้เดือนใดนะ
หลังปีใหม่
อืมหมักดี ตอนต่อยนะซ้ายลุยอยู่แล้ว
ว่า โอ้สจอยแห้งแต่
ป้าคือ
นั่งจะยังเฮียตัวนะ
น้ำแข็งมันละลายบ่
แค่น้ำแข็งมาละลาย
มาสจอยแต่เป็นยัง
ซ้าย
เกาะออกที่เฮ้ย ย่อไปยังบ่เพื่อน
โอ้ยน้ำเหม็นน้ำเน่า
กระยาไปแล้วเอาไปแล้วไป ใจกระป๋องตัว
ได้ซ้ายบอดอยู่นะ
โอ้
คือบ่ถอกน้ำออกก่อน
อ่าจอยไปลูกไปนะไปนะมามา ถ่ายเอง
คือบ่ขึ้น
เอามาให้บ่าวผู้ไทย อ้ายเคยหลา พอดีน้องไผ่เธอว่า อ่า เอาไปให้ลุงไปยังสันลุงบ่มี
คือไปทางนั้นคือบ่ไปทางนี้ ทางเขาทางนั้นบ่
ซะจ่อย
โอ้ยมันนั่งไงเจ็บไปนี่
ใหญ่เตอะหักจังยำได้สิได้
ตอนหอ
จักสิแล้ว งานการก็บ่ได้ทำ ปกติยังว่าอาศัยเมียไปกรุงเทพบ่ อาศัยบ่อนเขาเจ้าอยู่นะ หึ
คือบ่ถอกน้ำชิมก่อน
อืม ห้องน้ำเพิ่นมีอยู่บ่ ฮะ บ่เพิ่นมีห้อง
บ่มี บ่มีมีแต่น้ำป่าใส่แต่น้ำป่า
อืมห้องน้ำห้องในก็บ่มี
พูดของน้ำใส่น้ำ
ภรรยาภรรเมียเพิ่น
สบายดีพี่น้อง
ในสายคอนโดนะเบิ่ง
คอนโด
ลูก
ยางลูลาน
ลูกเพิ่นบ่นี่
ลูกลูกน้องจ้ะ
บอ ลาน
สวัสดีพี่น้องฝากซ่องได้ด้วยพี่น้องเราใต้เศร้าประตู ฝากซ่อง
<laughs>
เบิ่งสภาพพี่น้องให้เฮือน คืนยังนี่แหละ เฮือนซ่าน
สิบปีข้างหน้าจักสิได้จักบ่คอนโดนี่
อืม
ต้องต้อง
อ่าทานมันออกเลย
อย่าพาเสียบได้ให้มันอันนั้นก่อน
เลยต่อไปมาที่
คือบอกว่า
สรุปแล้วตู้เย็นใหม่เฮา
คือว่า
ได้ย้ายมาอยู่บ้านอัน
ว่าไปเลย
บ้าน
บ้านใหม่น้องหวา
เออไทยแล้วสิบอกสิขอบคุณนะ โอ้โห
บ่แล้วบ่มีตู้เย็นใส่นานแต่เฮิงแล้วบ่
แม่นแต่ออกมาไปแล้ว
ก็ตออกมา
แต่ออกมาแต่ แต่ป้าเพิ่นบ่มีตู้เย็นใส่ใส่
อืม
แต่ก่อนก็อยู่น้ำป่าเดี๋ยวใส่น้ำป่า
กินแต่
บัดนี้
กินน้ำร้อนเอาแหล้วเนาะยามร้อนก็
กินน้ำร้อนเนี่ยน้ำนี่ก็
อืม
น้ำก็น้ำร้อนแล้ว
เอาเตรียมไว้เตรียมไว้
อืม
เดี๋ยวเดือนหน้าก็จะได้กินห่อนอะลีบัดนี้
น้ำร้อน นี่ก็สิคลอดลูกแล้ว
เออ เออเดือนหน้านี่คลอดนะ
เดือนหน้า
เดือนปลายมกราแล้วเนาะ ตอนเดือนสามมันแล้วเดือนสามลาว
เดี๋ยวคือซาคือซาจ่อยแล้วนะตะกี้ก็กินแต่ของบูดของเน่าบ่มีตู้เย็น
ฟ้า
ก็ขอบคุณ อ๋อไม่ใช่เดี๋ยว
กินแต่ของบูดของเน่า
นึก
อันนี้สมบัติข่อยได้เลยนะ
อ่าสมบัติ
สมบัติ
อืม
ของเราของเราแล้วเพิ่นมาให้เราไทยขอบคุณหลายๆแล้วที่เมตตาเนาะครอบครัวของเฮาของของผู้เมียก็
<laughs> โอ้
ของสำของใหม่แล้วนี่ก็ ของใหม่
เออของใหม่ซุมเจ้า
ของใหม่ข่อย
ไม่
ของใหม่ของบ่าว
โอ้ย
อันนี้มันเป็นเฮือนครัวบ่หรือจังใดอันนี้นะ
ไทย
ว่าสิเฮ็ดเรือนครัวนั่นแหละแต่อยู่ก่อน
อยู่ก่อนสิเป็นครัว
เอ อ
มาอยู่ก่อนต่อไปนี่เป็นเรือนครัว
ต่อไปแม่งบก็สิเฮ็ดห้องน้ำบ่มี
อันนี้นะเฮ็ดมาจากปีแล้วอันนี้นะ
ไร
เออบองบองเดือนแปด บองเดือนแปดเลยนะ
เออฮักฮักฮักก็เฮ็ดนี่บ่
สิพ่อปีนี่
แม่นแม่นก็คือเดือนแปด
แม่
ก็ฮอดเดือนแปดใช่ไหม
แต่ก็สิเริ่มเฮ็ดต่อแล้วแม่นบ่
แม่น
อืม
สิเริ่มเฮ็ดต่อ
<laughs>
สิเริ่มเฮ็ดต่อ
เออวะ เออ
โดยโดยเดี๋ยวเฮ็ดเป็นไหม
อยู่ อยู่ในนี่ไปก่อนเนาะ
อยู่จังซี่ไปก่อน
แม่นอยู่เรียนก่อน
ก็ใครอยู่
จักมือใด
อืมใครอยู่มันบ่เป็นตูบ
แต่ว่าโอ้ย
อืม มีคนไง
ยามกลางคืนนี่ห้อยฮ้อนขนาดนี้
แม่นบ่
บ่มีช่องลม
นี่
ในใต้ช่องลมเออมีนี่
โอ้ยก็พอสำนานเนาะมันบัดยามร้อนมันก็อยู่บ่จังได้พู้นแหล้วเนาะ
ช่องลมนี่เด้ นี่
หอนอยู่ก็ได้เด้จองลม
นี่ว่าของเราช่องลมเพิ่นได้นี่
เอ
มันบ่พอช่องลม
อ
ช่องลม อันนี้ช่องลม
เอฟซีมันคือบ่มีจองลมเด้มีอยู่
เรา
บ่เพิ่นสิเฮ็ดครัวคือเฮ็ดมิดชิดแท้บ่
จากน้ำเพิ่นแล้วโอ้โห
หึ มันบ่แม่นครัวแล้วมันสิเป็นห้องนอนนี่ครัวนี่มันสิยับออกมาอีกนี่ถ้าเบิ่งนี่
ออกมาอีกบ่
อ้อ เบิ่งสภาพนี่
มันยาวโพดแล้วพอแล้วเป็นเฮ็ดของครัวเลย
แม่นบ่
ไม่งกต่อแล้วบ่ น้ำนี่นะบ่มีนะ เจ้าเนาะ
คือเห็ดใหญ่แท้ว่าซั่นน้องชายวะ
โคตรแล้วไงโคตรโคตรแล้วมันเกินแล้ว
เฮ็ดเนี่ยเกิน
โคตรเนี่ยกับโคตรแล้วเนาะ
คนเราเอาจะ
ห่วยเฮ็ดเพื่อลูกเนาะเพื่อเอาลูกหลาย
เพื่อ
ลูก
แม่น
อนาคต
หลายคน
นี่ก็ลูกมาอีก
ลูกทั้งนั้นทั้งนี้หลายคน
อันนี้ลูกพี่ไว้นะ
มาบ่มีมันอยู่นะ
งอลูกน้องสาวเนี่ย
ว่านึกว่าลูกนึกว่าลูก
เรานั่งหัน
อื
หลาน
หลาน
ม
ลูกข่อยบ่มาไกลเพราะคน
ลูกมันอยู่ใต้ผมมาใต้หรอก
อยู่ปากเซ่คน
ไปดำไปดอน ฮะ
เย็นดีตัวใกล้ตรง
เสลยไปที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย เก็บภาพไว้เพียงเท่านี้แหละ เนาะ
น้ำก็ยังใส่น้ำป่าแล้วก็ไฟก็ยังอยู่น้ำป่าคือเก่าต่อมาน้ำป่า
เออ มาจากทางนี้
แมน
เดี๋ยวมาแตะพุ่นแล้วก็เอามาใส่ก๊อกน้ำนี่มาใส่ได
มองนี้นะ สองมองได้นี่นะใส่ห้องน้ำกับแม่นมองนั่นใส่ห้องนี่กับแม่น
เออ
แบบว่าใส่ร่วมกันเลยนะ
ไฟก็
มองนั่นนะ
ข่าวไฟก็สิ
ไฟบ่อยากแห้งปานใด
หลายเติบอยู่แล้วเนาะคันข่าวไฟนี่
หลายเติบ
เด้พี่น้องเฮือนครัวเพิ่น
เห็นทั่วเห็นไหมนี่เฮ็ดเองเนาะจำเป็นอะไร
เฮ็ดต้มโมเดิร์นอย่างดีทิศหนึงก็ยังบ่แล้วอยู่
เฮ็ดส่งโมเดิร์นนี่ได้เนี่ยเฮ็ดจากอาทิตย์หนึงเลยเฮ็ดมั่วไปได้บ่เป็นเนาะเฮ็ด
โมเดิร์นคักแน่พี่น้องเอ้ย
เฮ็ดเองเนาะเลย เป็นช่วงเอียงแล้ว
โมเดิร์น ต้มโมเดิร์น
เป็นได้นางเอกเคยมาอยู่แถวนี้นะ
เคยมาพี่น้อง
มันเป็นอะไร แปลกหูแปลกตาดีอยู่
แม่แต่มันกว้างดีพี่น้อง
มันกว้างดีนางว่ะบ้านใหญ่
บ้านใหญ่แม่ บ้านใหญ่เกิน
บ้านยาว
แม่
มาตลอดเลย
มาบ่บ่น
จอยมาค้ามแปรภายไปหลักแน่เอา
อืมแล้วครับแม่
<laughs>
ยกเลย
เอาไว้จำเนียนพี่น้องขอบใจหลายๆเบอร์สุขุทุกคนที่ติดตามเด้อพี่น้องเด้อเนาะ